สนับสนุนโดยสยามดนตรียามาฮ่า ครีมกันแดดซันดูด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้ใหญ่ชอบบอกว่าเด็กๆไม่ชอบนั่งนิ่งๆ เวลาอยู่บนรถแบบนี้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าจะนั่ง จะยืน จะนอน จะเล่นเกม จะกินขนม ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ชน หรือเบรกอย่างกระทันหัน เราอาจจะกระเด็นออกจากนอกรถ หรือว่ากลิ้งเป็นลูกขนุนก็ได้ แม่ขาขนุนกินได้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมคะ ว่าผู้ใหญ่มีกฎหมายให้รัดเข็มขัดนิรภัย แต่เด็กไม่มีกฎหมาย พวกหนูก็ต้องการความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
ความสะดวกสบายสนุกสนานในรถยนต์ของเด็กจะไม่สมดุลกับความปลอดภัย อยากให้คุณพ่อคุณแม่คำนึงถึงความปลอดภัยของการเดินทางโดยรถยนต์มากกว่านะครับ
Kidzaaa คนต่อไปนะครับ จะมาโชว์ความสามารถแบบไทย กับการตีกลองสะบัดชัยน้อง JR
อีกหนึ่งศิลปวัฒนธรรมไทยจากทางภาคเหนือให้น้องๆได้รู้จักกันไปกับกลองสะบัดชัยครับผม
อ้าวจบเลย
โชว์อะไรต่อ
ขอเสียงตบมือขอเสียงตบมือขอเสียงตบมือ
สุดยอดพี่มิกขอถามก่อนเลยว่าเมื่อกี้ที่เหมือนเราทำมือภาษาใบ้ แปลว่าอะไรครับที่เราทำเมื่อกี้
แล้วก็ขอบคุณทุกคน ผมรักทุกคนครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับน้องเรียนมากี่ปีครับ
สอนเขาที่โรงเรียน1 เดือนครับ
1 เดือน
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ที่สอนเขาได้นี่แสดงว่าตัวเองก็ต้องตีเป็นใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับฝึกตีไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อแล้วที่บ้าน
อันไหนพี่ชายมาโชว์ไหม
ซะหน่อยไหม
อ๋อมา นี่เฮ้ยอันนี้ก็ยื่นง่ายแล้วก็เอาไหนมา นี่โอ้โห โอ้ย ครับผมปัง นี่ โอ้โหโอเคสุดยอดครับเสียงปรบมือด้วยมานี่ก่อนลูกมา ทำไมเราถึงเลือกที่จะเรียนตีกลองสะบัดชัยครับ
คือคุณครูที่ห้องผมต้องการตัวไปตีกลองสะบัดชัยครับ
นี่ไงครับบางทีอย่างที่บอกมาตลอดนะครับคุณผู้ชม เราอย่าไปปิดกั้นเด็กบางทีเราเปิดโอกาสให้เราอาจจะค้นพบความสามารถความอัจฉริยะของเด็กมาเองก็ได้ แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะครับน้อง JR ยังมีความสามารถในการคิดเลขที่เร็วมากเอางี้พี่ไก่ รบกวนพี่ไก่หรือพี่คิมคิดโจทย์มาให้น้องเลยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องคิดตาม
พร้อมไหมครับ
พอ
เอาอย่าง7 บวก 8เท่าไหร่ครับ
7 บวก 8ครับ
15
นี
อ่า
่
เอานี้ไหม
เลย
3หลักไหม
อ่า
10 บวก 9 บวก 8เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
27 ครับ
เฮ้ย
ถูกไหม
นี
ไม่แต่ถือว่าเร็วมากนะเด็กตัวแค่นี้นะ
่ มีบวกและลบก็ได้ไม่ต้องบวกอย่างเดียวเอาสิครับลบด้วยก็ได้ลบด้วยก็ได้มา
4 บวก 5 ลบ 2เท่าไหร่ครับ
7
อ๋อ อ่ะเก่งขนาดนี้ไปตัดสินกันเลยดีกว่า ไปลูกเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของน้อง JR แล้วสำหรับครูซ่านั้นจะให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
ลีลากลองสะบัดชัยบวกกับการคิดเลขแบบอัจฉริยะทั้งมือไวทั้งหัวไวจะโดนใจครูซ่าหรือไม่ให้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นซุปตาฟันน้ำนมหรือเปล่าครับน้อง JR น้อง JR ว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไป
โชว์ต่อไปนะครับพบกับเสือน้อยน่ารักนักเปียโนมากความสามารถน้องทิกเกอร์
บอกได้เลยว่าซีซั่นนี้นักเปียโนเยอะเหลือเกินครับและนี่คืออีกหนึ่งนักเปียโนที่มาโชว์ความสามารถกับเปียโนอัจฉริยะมหัศจรรย์น้องทิกเกอร์
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเว ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ถ้าคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะคะวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลัง โว้โว้ เอาไงกันดีแล้วก็หัวใจเอาไงกันดีแล้วความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก เต็มเต็มหูตรงๆใจมันตะโกนแล้วมันชอบเธอพอเจอจริงๆใจยืนงงให้ทำไงใจมันถึงปองลงรักเธอจนหมดใจ
โอ้สุดยอดเลย น้องทิกเกอร์ไม่เพียงแค่นี้นะครับประสาทหูของน้องเขาดีมากด้วย
เป็นยังไงประสาทหูคือถ้าสมมติพี่พูดไกลๆกระซิบนี่ได้ยินเลย
ไม่ใช่หมายถึง พี่ไก่กดโน้ตตัวไหนน้องเขาสามารถกลับมากดโน้ตตัวนั้นได้ด้วย
อ๋อ
ไหนลองซิ
เดี๋ยวนะ
ตัวไหนลูก
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ได้
มันได้ทีละตัวหรือหลายๆโน้ตได้ครับ
หลายๆโน้ต
หลายๆโน้ตได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ่ะ
ให้ดูซิ
3 ตัว
โอ้โห เก่งมาก
นี่ถ้าอย่างนั้นมาดูรุ่นพี่นะฮะนี่เบสิก เรียกว่าเข้าใหม่เชิญ
น้องทิกเกอร์มานี่ลูกตอนที่น้องทิกเกอร์โชว์เมื่อกี้เรียกว่าโอเคไหมครับ
ก็โอเคเลยครับเพราะไม่ได้ผิดสักตัวเลย
นี่ เก่งขนาดนี้เราไปตัดสินกันเลยดีกว่า เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับน้องทิกเกอร์แล้วครูซ่าจะให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่
เปียโนเพลงแพ้ทางที่มาถูกทางถูกใจกันเลยครับตอนนี้พี่ทิกเกอร์จะผ่านเข้ารอบไปเพื่อเป็นซุปตาฟันน้ำนมได้หรือไม่มาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ให้พี่ทิกเกอร์ผ่านเข้ารอบ โอ้ยปีหน้ามาใหม่นะทิกเกอร์